อาจารย์เจนขอนำเสนอ เหรียญหยกดำเรียกทรัพย์ หยกดำสัญลักษณ์ของความมั่งมี กระตุ้นการเงิน ค้าขายทำธุรกิจสุดปัง พลิกฟื้นวิกฤตทางการเงิน หนุนนำโชคลาภ ปลดหนี้และล้างบางหนี้สิน หยกดำมีพลังพิเศษในการป้องกันภัย จากสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น เหรียญหยกดำเรียกทรัพย์ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าถึงหก เซนติเมตร ผ่านพิธีครบทั้งห้าธาตุ มาพร้อมเคล็ดลับ ที่จะทำให้คุณนั้นรวยสุดๆ หากคุณพร้อมครอบครองเหรียญหยกดำเรียกทรัพย์ ติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส ศาสตร์ฮวงจุ้ย และศาสตร์แห่งตัวเลข วันนี้อาจารย์เจนจะมา Pick a Card ค่ะ ในหัวข้อความเครียดความกังวลตอนนี้ของคุณจะหาทางออกได้อย่างไร ใครที่กำลังมีความเครียด มีความกังวลอยู่ ไม่ว่าจะเรื่องอะไร ลองนะคะ ตั้งจิตนะคะ อธิษฐานต่อเทวดาผู้รักษาตัวเรา แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองดูแลเรา ตั้งจิตหลับตาค่ะ ส่งจิตนะคะ ให้อยู่ตรงหน้าผากระหว่างคิ้ว เมื่อลืมตามาค่ะ เห็นนะคะ ไพ่กองใดเป็นกองแรก คุณก็สามารถที่จะเลือกไพ่กองนั้น แล้วไปฟังนะคะ วิธีนะคะ หาทางออกความเครียดความกังวลของคุณได้เลยค่ะ ไพ่บนโต๊ะอาจารย์มีด้วยกันอยู่เจ็ดกองนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เดี๋ยวเราไปฟังทางออกของความเครียดพร้อมๆกันค่ะ สำหรับใครนะคะที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูกันค่ะว่าความเครียดความกังวลของคุณตอนนี้จะหาทางออกได้อย่างไรค่ะสำหรับไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุสนะคะ ด้านล่างทั้งสามใบ บ่งบอกถึงความเครียดแรงกดดันนะคะที่เกิดขึ้นนะคะ จากคนรอบข้างมาบีบคั้นตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นความเครียดนะคะ จากสังคมค่ะ สังคมที่ทำงาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานก็ดี งานที่เร่งรีบ งานที่นะคะทำให้คุณนั้นนะคะ จะต้องวุ่นวาย รวมถึงงานที่ผิดพลาดที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวคุณ ไพ่กองนี้นะคะ จะบอกว่าความเครียดของคุณนั้นเกิดจากแรงกระทบนะคะ ของคนรอบข้างนั่นเองค่ะ และไม่ใช่แค่นะคะความเครียดหรือความกลัวหรือความกังวลที่เกิดขึ้นจากสังคมในที่ทำงานเท่านั้น อาจจะหมายถึงสังคมในครอบครัวด้วย ดังนั้นไพ่ใบนี้นะคะ อาจจะทำให้คุณนั้นนะคะถูกบีบบังคับในเรื่องของนะคะการที่เราอาจจะมีการมีปากเสียง การมีนะคะเรื่องราวที่ไม่ลงรอยกัน มีในเรื่องของการผิดคำพูดคำสัญญากับคนในครอบครัวนั่นเองค่ะ และไม่ใช่แค่นะคะคนในครอบครัวอย่างเดียว ในเรื่องของการเงินเนี่ยใครได้ไพ่กองนี้ต้องบอกเลยความเครียดของคุณเนี่ยก็อาจจะมีความกังวลในเรื่องของการเงิน บางคนนะคะอยากมีเวลามากกว่านี้นะคะเพื่อมีนะคะเวลาในการบริหารจัดการทางการเงิน หรือบางคนโดนบีบคั้นค่ะ หรือบางคนต้องรีบนะคะนำเงินนะคะไปคืนนะคะหรือนำเงินไปให้ตามที่คุณนั้นให้สัจจะหรือคำสัญญาไว้นั่นเอง และสำหรับไพ่กองนี้นะคะยังบ่งบอกนะคะถึงแรงกดดันค่ะที่เกิดขึ้นจากตัวคุณเอง ดังนั้นวิธีการแก้นะคะไพ่ใบบนนะคะบอกให้คุณนั้นนะคะพยายามค่ะที่จะนะคะลดความร้อนในร่างกาย แต่เปลี่ยนความร้อนในร่างกายในจิตใจ และความร้อนรนนั้นให้เป็นพลังบำบัดค่ะดังนั้นอาจารย์เจแนะนำนะคะให้คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะให้คุณนั้นอาจจะไปเดินเบาๆออกกำลังกายค่ะไปสัมผัสแดดยามเช้าบ้างนะคะให้เราได้รับพลังนะคะไอความร้อนรวมถึงการอาบน้ำอุ่นการแช่เท้าการนะคะที่เรานั้นนะคะได้นะคะกลิ่นของเทียนหอมหรือนะคะแม้กระทั่งการทำบุญเกี่ยวกับไฟการเติมน้ำมันตะเกียงก็จะช่วยบำบัดนะคะและช่วยให้คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนี้มีความเครียดลดลงและมีพลังค่ะเปลี่ยนจากพลังไฟนะคะที่ทำลายเราเป็นพลังไฟที่ช่วยให้เรานั้นนะคะมองเห็นภาพรวมของปัญหาและเดินหน้าต่อไปสู้กับมันเชื่อเหลือเกินว่าความเครียดและความกังวลของคุณนั้นจะหมดไปในไม่ช้าค่ะ สำหรับใครนะคะที่เลือกไพ่กองที่สองความเครียดความกังวลณตอนนี้ของคุณนั้นจะหาทางออกได้อย่างไรค่ะภาพเขียนที่หายไปของนอสตรามุสทั้งสามใบด้านล่างนะคะบ่งบอกค่ะความเครียดนะคะความกังวลที่เกิดขึ้นนะคะจากตัวคุณนะคะเป็นจุดศูนย์กลางของความเครียด ใบแรกบอกเลยนะคะมันเป็นความเครียดที่เกิดขึ้นจากการตัดสินใจ เป็นความเครียดที่เกิดขึ้นจากการที่เราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำอย่างไร เพื่อให้คนนู้นพอใจคนนี้พอใจ หรือเราไม่รู้ว่าเราจะต้องตัดสินใจอะไรกับอนาคตอันใกล้นี้ ดังนั้นคนที่เลือกไพ่กองที่สองจะมีความกังวลใจว้าวุ่นใจ เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจ จะซ้ายดีหรือขวาดีค่ะ และภาพเขียนที่หายไปของนอสตรามุสนะคะ ใบที่สองก็บ่งบอกนะคะ ถึงความเศร้าแรงกดดันที่อยู่ในตัวคุณเนี่ยมานานค่ะ มันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ สองวัน เจ็ดวัน หรืออาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมา แต่มันเป็นความนะคะ สะสมค่ะ บางคนเก็บคำคำพูดของคนอื่นที่พูดนะคะ ถึงเราในแง่ร้ายที่นะคะ มองเราไม่ได้ถูกต้อง มองเราหรือตัดสินเราแบบผิดๆ มีในเรื่องของการใส่ร้ายส่อเสียด แล้วก็พูดจาทำให้เรานั้นเสียใจค่ะ มันเป็นแรงกดดันค่ะ ที่เรานั้นเก็บไว้ในใจนะคะ และพยายามที่จะลืมมัน แต่เมื่อความทุกข์มันถมลงไปเรื่อยๆ แน่นอนค่ะ คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ก็จะมีความรู้สึกเครียดนะคะ และไพ่ใบที่สามมันบ่งบอกเลยค่ะ ว่าปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ไกลตัว มันเกิดขึ้นจากความกลัวความไม่ปลอดภัยของจิตใจคุณ ของการดำเนินชีวิตของคุณ มันก็เลยทำให้คุณนั้นเครียดค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทางแก้กันนะคะ ไพ่ใบบนค่ะ บ่งบอกเลยนะคะ ว่าตัวคุณนั้นนะคะ มีความโชคดีกว่าใครๆค่ะ คุณนั้นนะคะ ต้องรู้จักพออกพอใจในตัวเอง คุณดีที่สุดแล้วค่ะ เวลานะคะ ที่เราใช้ชีวิตค่ะ อาจารย์จะแนะนำทุกคนเลย อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่ประสบความสำเร็จ หรืออย่าเอาตัวเองนะคะ ไปเปรียบเทียบนะคะ กับอะไรที่มันดูเอื้อมไม่ถึงแต่จงภูมิใจในตัวเองค่ะ วันนี้คุณมีสองแขน คุณมีสองขา คุณมีอวัยวะครบ สามสิบสอง คุณเดินได้ คุณวิ่งได้ คุณหัวเราะได้ แล้วทำไมคุณจะต้องมานั่งกอดเข่าร้องไห้ เพียงเพราะคุณนั้นไม่รู้ว่าคุณจะต้องทำอย่างไร แค่ความคิดคำพูดของคนอื่น อย่าให้มันมาทำลายความเป็นตัวคุณค่ะแสดงความนะคะ พอใจในตัวเองออกมา แสดงความรักในตัวเองออกมา เมื่อคุณรักตัวเองมากพอ คุณนั้นนะคะ ก็จะเปล่งประกายความรัก ความสดใสให้คนรอบข้างนั้นรู้สึกดีๆกับคุณ อาจารย์เชื่อว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สองนี้มีดีค่ะ และดีกว่าที่คนอื่นนั้นเขารู้ด้วยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่เลือกไพ่กองที่สามค่ะ ความเครียดความกังวลตอนนี้ของคุณนั้นจะหาทางออกได้อย่างไร อาจารย์บอกได้เลยนะคะ ความเครียดนะคะของผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามเนี่ยมันกำลังจะผ่านไปค่ะ เพราะว่านะคะภาพเขียนที่หายไปของนอสตรามุสทั้งสามใบบ่งบอกเลยนะคะว่าทุกอย่างเนี่ยมันนะคะไปจนสุดแล้วค่ะ คุณเครียดสุดแล้ว คุณทุกข์สุดแล้ว คุณกังวลสุดแล้ว คุณเจอนะคะโชคชะตากลั่นแกล้ง คุณเจอนะคะเขาเรียกว่าการเข้าใจผิดไปจนหมดแล้ว ดังนั้นอดทนอีกนิดนึงค่ะ อาจารย์ให้นะคะไม่เกิน สามสิบ วัน ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ เพราะภาพเขียนที่หายไปของนอสตรามุสนะคะ ใบแรก บอกเลยค่ะว่ากำลังเจอทางออกนะคะ เพียงแต่คุณต้องค่อยๆเดิน และที่สำคัญปัญหาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานก็ดี การเงินก็ดี หรือแม้กระทั่งอุปสรรคนะคะ ในเรื่องของโชคลาภกำลังจะหมดไปค่ะภาพเขียนนะคะที่หายไปของนอสตรามุสใบที่สองก็บ่งบอกนี่ไงตอนนี้นะคะไฟที่มันเผาอยู่มันเผาอยู่ในใจคุณค่ะ ดังนั้นอย่าใจร้อน มันเป็นแค่ไฟนะคะที่ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจค่ะ ถ้าคุณใจร้อนอาจจะทำให้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยล่าช้าไป ดังนั้นใจเย็นๆค่ะ แล้วนะคะคุณจะมีความสุขแล้วมองอนาคตเนี่ยได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น และภาพเขียนที่หายไปของนอสตรามุสใบสุดท้ายนะคะก็บ่งบอกเลยว่าโชคชะตากำลังหมุน นี่ก็เป็นบทสรุปว่าในเร็วๆวันนี้ค่ะไม่เกิน สามสิบ วัน ความเครียดความกังวลสิ่งที่คุณกำลังคิด หรือสิ่งที่คุณกำลังกลัวนั้นจะได้รับการแก้ไข โดยที่คุณนั้นไม่ต้องทำอะไรเลย เหมือนกับนะคะไพ่ด้านบนบอกให้คุณนั้นอยู่นิ่งๆค่ะ อยู่นิ่งๆค่ะ พอยิ่งทำนะคะ จะยิ่งทำให้ทุกอย่างนั้นล่าช้าค่ะ ทุกอย่างต้องอาศัยเวลา ถ้าเรานะคะมัวแต่ไปเร่งเวลาค่ะ แล้วก็คิดว่าจะชนะเวลา มันไม่มีใครสามารถที่จะชนะเวลาได้ ดังนั้นการอยู่นิ่งๆนะคะ ปล่อยตัวเองให้ลอยตัวไปเรื่อยๆ แล้วให้เวลาพัดพานะคะ เราไปสู่นะคะ จุดหมายปลายทาง ไม่ต้องออกแรง ไม่ต้องเครียด แถมนะคะ คุณนั้นก็จะสบายๆ และมีเวลาได้พูดคุยกับตัวเองมากยิ่งขึ้น มีเวลานะคะ ได้นะคะ มอง ได้พินิจ ได้พิเคราะห์ แล้วก็นะคะ ได้มาปรับปรุงประสบการณ์ที่คุณได้นะคะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในดวงชะตาในครั้งนี้ด้วยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่เลือกไพ่กองที่สี่ในหัวข้อความเครียดความกังวลตอนนี้ของคุณจะหาทางออกได้อย่างไรค่ะ ไพ่กองที่สี่นะคะไพ่ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุสนะคะบอกได้เลยนะคะว่าในสถานการณ์ช่วงนี้ของคุณไพ่ใบแรกคุณมีความเครียดค่ะความเครียดนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นจากความผิดหวังความเครียดนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นจากสังคมค่ะบางครั้งนะคะการที่นะคะไพ่ใบนี้ออกมันอาจจะหมายถึงคุณเนี่ยเบื่อนะคะความเป็นไปของสังคมการใส่หน้ากากการเชื่อใจคนค่ะแล้วก็ผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหรือแม้กระทั่งเรื่องของความรักค่ะและไพ่ใบนี้นะคะยังบ่งบอกในเรื่องของสุขภาพด้วยบางท่านอาจจะกำลังกังวลนะคะกับการตรวจสุขภาพที่กำลังจะเข้ามาหรือบางท่านอาจจะกำลังกังวลนะคะเกี่ยวข้องกับสุขภาพที่เป็นอยู่ก็ได้และสำหรับไพ่ใบที่สองนะคะบ่งบอกเลยค่ะว่าความเครียดของคุณนั้นตอนนี้จะเป็นความเครียดเล็กๆน้อยๆค่ะมันเหมือนเป็นความเครียดจากบริวารความเครียดจากอะไรที่มันไม่ชัดเจนความเครียดจากสิ่งที่เรานั้นควบคุมไม่ได้แต่ก็ไม่ได้ยากเกินความควบคุมมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ค่ะที่เรามักจะเครียดก่อนเพราะเราไม่ต้องการนะคะที่จะไปถึงตอนนั้นแล้วเราต้องมาตกใจหรือเราจะต้องนะคะไม่มีเวลาเตรียมการถือว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สี่เป็นคนที่ชอบเตรียมการล่วงหน้าค่ะและสำหรับภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุสนะคะใบสุดท้ายค่ะมันบ่งบอกนะคะถึงนะคะคุณโดนหักหลังไม่ว่าจะนะคะโดนหักหลังด้วยคำพูดคำสัญญาอาจจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภความรักมันเลยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกนะคะมีกำแพงป้องกันตัวเองมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าไพ่ใบบนนั้นจะแนะนำให้คุณนั้นมีทางออกความเครียดอย่างไรไพ่ใบบนบอกเลยนะคะให้คุณเนี่ยหาเวลานะคะคือเราอาจจะต้องหลีกเลี่ยงค่ะความวุ่นวายนะคะที่เกิดขึ้นจากการติดต่อสื่อสารกับมนุษย์ค่ะเราอาจนะคะที่จะนะคะไปนะคะพักผ่อนหย่อนใจค่ะไปสวนสัตว์นะคะไปดูชีวิตของสัตว์นะคะหรือบางท่านเนี่ยถ้าเรานะคะที่บ้านมีน้องหมาน้องแมวเราอาจจะมานะคะเล่นกับน้องหมาน้องแมวผ่อนคลายค่ะหรือหาร้านอาหารที่มีปลาไปให้อาหารปลานะคะไปทำบุญที่วัดค่ะไปปล่อยปลานะคะคือเหมือนกับเราเนี่ยเอาจิตใจเราเนี่ยออกจากนะคะสังคมมนุษย์ชั่วคราวค่ะเพื่อรักษาตัวเองเพื่อให้เรามีพลังพอที่จะกลับไปต่อสู้นะคะกับความเครียดความกังวลในไม่ช้าแต่อาจารย์บอกได้เลยค่ะว่าคุณเครียดไม่นานหรอกเพราะว่าเมื่อใดที่คุณได้รับการรักษาเมื่อไหร่ที่คุณนั้นนะคะได้รับพลังนะคะจากสรรพสัตว์อื่นๆเชื่อเหลือเกินว่าผู้ที่เลือกไพ่กองนี้นะคะจะแข็งแรงในไม่ช้าค่ะ สำหรับใครนะคะที่เลือกนะคะไพ่กองที่ห้ากับคำถามที่ว่าความเครียดความกังวลของคุณณตอนนี้จะหาทางออกอย่างไรค่ะไพ่กองที่ห้านะคะภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุสทั้งสามใบพร้อมใจกันเปิดออกมานะคะว่าคนที่มีความเครียดความกังวลในไพ่กองที่ห้านี้ส่วนใหญ่นะคะเกิดขึ้นจากนะคะการที่คุณนั้นทำงานหนักเรียนหนักนะคะไปนะคะยุ่งเกี่ยวนะคะกับในเรื่องของคนหมู่มากมันก็เลยเป็นธรรมดาค่ะที่คุณนั้นจะได้รับแรงกดดันและความกดดันที่คุณนั้นกดดันตัวเองค่ะรวมถึงนะคะบางคนนะคะที่เลือกไพ่กองนี้อาจจะมีในเรื่องของการเตรียมสอบแข่งขันการที่คุณนั้นจะต้องนะคะเอาชนะนะคะเพื่อที่จะก้าวหน้าในด้านการเรียนหรือการงานหรือแม้กระทั่งนะคะการที่คุณนั้นแข่งขันอะไรต่างๆต้องการนะคะคำตอบในไม่ช้าไพ่กองนี้นะคะยังบอกว่านะคะคุณนั้นนะคะมีความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะคะที่เกิดขึ้นจากความคาดหวังความสำเร็จของตัวคุณดังนั้นนะคะอย่ากดดันตัวเองค่ะในเรื่องของการงานหรือการเงินมากเกินไปเมื่อใดก็ตามที่คุณกดดันตัวเองนะคะคุณจะกลายเป็นกดดันคนอื่นโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะและนะคะคนที่เลือกไพ่กองนี้ต้องบอกเลยชีวิตช่วงนี้เนี่ยมีแต่งานมีแต่เงินมีแต่สิ่งที่คิดคิดนะคะแก้ปัญหาคิดแก้เกมคิดนะคะดักทางนู้นทางนี้มีแผนสองแผนสามแผนสี่จนนะคะลืมที่จะมีแผนในการฟื้นฟูร่างกายของตัวเองทางแก้ทางออกนะคะของคนที่เลือกไพ่กองนี้นอนพักค่ะนะคะนอนพักนะคะให้เวลาตัวเองนอนเร็วสักวันหนึ่งนอนให้ครบแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงกินอิ่มนอนหลับให้ร่างกายชาร์จพลังสมองจะได้นะคะเข้มแข็งขึ้นและเราจะได้มีไอเดียมีความคิดสู้ค่ะกับงานที่หนักสู้กับผู้คนสู้กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นและเตรียมอกเตรียมใจนะคะในอนาคตของโชคชะตาเชื่อเหลือเกินนะคะว่าถ้าร่างกายเราพร้อมจิตใจเราพร้อมไม่มีสิ่งไหนนะคะในโลกที่จะทำให้ผู้ที่เลือกไพ่กองที่ห้านี้รู้สึกหวั่นใจและเครียดได้แต่ถ้าคุณนะคะยังลังเลอยู่ยังจับโยงอยู่ว่าอันนี้ก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นอันนั้นก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นไม่กินไม่นอนไม่พักมีเกณฑ์ค่ะที่ร่างกายนั้นจะ error แล้วนะคะระบบทุกอย่างก็จะพังลงมาดังนั้นนะคะเมื่อทราบคำตอบของไพ่กองนี้แล้วไปนอนพักผ่อนนะคะกินอิ่มมีความสุขให้ร่างกายและจิตใจได้ชาร์จพลังให้เต็มร้อยอีกครั้งค่ะ และสำหรับใครนะคะที่เลือกไพ่กองที่หกกับคำถามที่ว่าความเครียดความกังวลของคุณณตอนนี้จะหาทางออกได้อย่างไรค่ะไพ่กองนี้นะคะภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุสทั้งสามใบค่ะบ่งบอกนะคะในเรื่องของนะคะจิตใจคุณที่เป็นอิสระแต่ภาระหน้าที่ของคุณนั้นถูกขังไว้ค่ะไพ่ใบแรกบอกว่าจริงๆแล้วคุณนะคะเป็นคนที่มักนะคะจะชอบทำอะไรตามใจตัวเองเป็นคนที่นะคะไม่ค่อยที่จะวางแผนแต่เมื่อใดก็ตามที่มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกิดขึ้นคุณก็นะคะมีสปิริตพอที่คุณนั้นนะคะจะรับผิดชอบแต่นะคะหากคุณนั้นนะคะถูกนะคะกดดันมานานหรือนะคะเก็บความทุกข์นะคะหรือเรานั้นไม่ได้ปลดปล่อยอารมณ์อะไรเลยจะทำให้ผู้ที่เลือกไพ่กองนี้เนี่ยรู้สึกอึดอัดมันเหมือนปกติเราทำงานเราสามารถออกความคิดเห็นออกไอเดียได้แต่พอเรานะคะมาอยู่ที่ทำงานตรงนี้เรากลับออกไอเดียอะไรไม่ได้ไม่ได้เลยมันเหมือนกับเราเนี่ยต้องนั่งฟังเราต้องอยู่ในระบบที่เขาวางนะคะงานให้เราทำเหมือนหุ่นยนต์โดยที่เราไม่ได้ออกไอเดียแล้วคนที่มีความคิดสร้างสรรค์อย่างคุณยอมนะคะที่จะอยู่แบบนี้ไพ่ใบแรกมันก็เลยบอกเลยว่าพื้นฐานเนี่ยมันเหมือนกับการทำงานที่มันขัดกับตัวเองการเรียนที่มันขัดกับตัวเองและไพ่ใบที่สองก็บ่งบอกเลยคุณพยายามนะไม่ใช่ไม่พยายามพยายามที่จะปรับตัวเพราะคุณเป็นคนที่ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงแต่ยิ่งพยายามมากเท่าไหร่แรงกดดันหรือแรงบีบมันยิ่งมากขึ้นมากขึ้นเท่านั้นมันเลยทำให้คนที่เลือกไพ่กองนี้รู้สึกเหนื่อยรู้สึกว่าเราหมดพลังเรากลับบ้านมาเราเหมือนกับหุ่นยนต์กลับบ้านมากินข้าวอาบน้ำนอนพรุ่งนี้ไปทำงานใหม่มันเหมือนทุกอย่างเนี่ยมันถูกตั้งเวลาไว้แล้วคุณน่ะมองไม่เห็นและตอบตัวเองไม่ได้ว่าความหมายของชีวิตของคุณนั้นคืออะไรและสำหรับไพ่ใบสุดท้ายจะต้องบอกเลยนะคะคุณนั้นนะคะเหมือนคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะถูกเชิดเป็นหุ่นมันเลยทำให้คุณเนี่ยมองไม่เห็นว่าคุณจะหลุดพ้นจากสถานการณ์นี้อย่างไรบอกเลยนะคะว่าใครเลือกไพ่กองที่หกเนี่ยเป็นคนที่ตอนนี้อ่อนแอทางกายและใจวิธีทางแก้ไขค่ะไพ่ใบบนบอกว่าลองให้คุณนั้นไปรับพลังจากนะคะเอ่อแผ่นดินหรือรับพลังจากโลกดูเวลาที่อาจารย์เจนเครียดนะคะสิ่งที่อาจารย์เจนทำก็คือว่าจะไปนั่งริมทะเลค่ะเอาเท้านะคะไปเหยียบทรายนะคะเอาเท้านะคะไปให้คลื่นทะเลเนี่ยนะคะมันซัดน้ำนะคะเข้ามาที่ร่างกายของเราหรือแม้กระทั่งไปนั่งริมทะเลเพื่อรับลมทะเลถ้าเราไม่สะดวกไป ลงไปนะคะ ที่หน้าบ้านเราก็ได้ถ้ามีพื้นดินถอดรองเท้าค่ะ เอาขาเหยียบย่ำดินนะคะ เพื่อรับพลังจากดิน หรือแม้กระทั่งนะคะ ถ้าใครปลูกหญ้าเอาหญ้าจริงนะ ด้วยนะคะ แล้วไปเดินเท้าเปล่าเหยียบหญ้าต้องบอกเลยพลังจะดีมากๆ รวมถึงนะคะ ใครนะคะที่มีความรู้สึกว่าฉันอยู่คอนโดมานานเอ่อฉันอยู่ทำงานในตึกสูงๆ ลองไปสวนสาธารณะดูค่ะ ไปถอดรองเท้าเดินนะคะ ระยะเวลาสั้นๆ คุณจะรู้เลยค่ะว่ากระดูกคุณแข็งแรงขึ้น ร่างกายคุณแข็งแรงขึ้น และคุณมีพลังในการที่จะต่อสู้สิ่งต่างๆ ใครที่กำลังเจอปัญหานี้ ลองนะคะ ไปปรับใช้กันดูนะคะ สำหรับใครนะคะที่เลือกไพ่กองที่เจ็ดกับคำถามที่ว่าความเครียดความกังวลตอนนี้ของคุณจะหาทางออกได้อย่างไร อาจารย์เจนบอกได้เลยนะคะ ภาพเขียนที่หายไปของนอสตรามุสทั้งสามใบบอกว่าความเครียดความกังวลคุณนะคะ ตอนนี้นะคะไม่ได้ถึงขนาดหนักนะคะ มันเป็นแค่ความกังวลความกลัว การที่คุณนั้นรู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นรอบตัวเราได้นะคะไพ่ใบแรกนะคะ บ่งบอกความเครียดเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมานาน แต่มันเกิดขึ้นแวบๆว่าชีวิตฉันเคยอิสระนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรัก ทำไมฉันจะต้องถูกสั่งห้าม ทำไมฉันต้องถูกบังคับ ทำไมฉันต้องถูกนะคะ เขาเรียกว่าควบคุม มันเป็นความรู้สึกไม่เข้าใจ เป็นความรู้สึกไม่ปลอดภัย แต่มันไม่ได้เป็นในเรื่องของความเครียดที่สะสม ภาพเขียนที่หายไปของนอสตรามุสนะคะ ใบที่สองก็บ่งบอกเลยว่าถ้าคุณสู้คุณก็ชนะ แต่ว่านะคะใครที่เลือกไพ่กองที่เจ็ดเหมือนเราชอบอยู่ใน safe zone ไง เราไม่ชอบที่จะไปติใคร ไม่ชอบมีปัญหากับใคร ไม่ชอบที่จะไปพูดกระทบให้ใครเสียใจ มันก็เลยนะคะเป็นสิ่งที่เราเนี่ยกังวลไปเองกลัวไปเอง ดังนั้นนะคะควรที่จะเปิดใจค่ะ เพราะบางครั้งความจริงอ่ะมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิด ตรงกันข้ามความจริงเนี่ยแหละจะเป็นสิ่งที่รักษาเราได้ดีที่สุดค่ะ และสำหรับภาพเขียนที่หายไปของนอสตรามุสนะคะ ใบสุดท้าย ต้องบอกเลยค่ะ อย่าไปคิดนะคะ ถึงความไม่ยุติธรรม ความยุติธรรม คืออย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใคร เราอยู่ตรงไหนแล้วเรามีความสุขอยู่ค่ะ แต่อย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครเด็ดขาด เพราะไม่งั้นคุณจะย่ำอยู่กับที่ แล้วคุณนั้นก็จะเครียด แล้วก็หานะคะ ทางออกให้กับชีวิตแบบเดิมไม่ได้ แล้วก็จะย่ำอยู่กับที่นั่นเอง ทางแก้ของนะคะ ไพ่กล่องนี้นะคะ เขาบอกว่าให้คุณเนี่ยลองนะคะ ไปดูหนังค่ะ ลองไปเปิดโลกกว้าง การดูหนังนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเราต้องการการบันเทิงนะ แต่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะได้เห็นอีกมุมนึง บางคนนะคะ ดูหนังนะคะ ที่เป็นเรื่องราวนะคะ ของเอ่อประเทศอื่นๆ เราก็จะได้รู้ว่าอ่าคนประเทศอื่นเขาอยู่กันยังไง บางคนมีปัญหาเรื่องความรักไปดูหนังรัก เราก็อาจจะเห็นนะคะคำตอบอีกมุมนึงของความรัก บางทีคำตอบมันก็มาในรูปแบบของเรื่องราวค่ะ ของหนังของละครต่างๆ แต่นะคะอย่าพยายามไปดราม่านะคะ หรืออย่าพยายามทำชีวิตให้ดราม่าเหมือนกับหนังเหมือนกับละครที่เราดู แต่จงอยู่กับความเป็นจริงค่ะ การยอมรับความจริงเท่านั้นจะทำให้คุณหลุดพ้น เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่เลือกไพ่กองนี้ด้วยค่ะ เชื่อเหลือเกินนะคะว่าทุกท่านนะคะได้คำตอบนะคะจากการเลือกไพ่ทั้งเจ็ดกองแล้ว อาจารย์เจนอยากแนะนำนะคะว่าความเครียดความกังวลเกิดขึ้นได้กับทุกคนค่ะ แต่เรานั้นอย่าเครียดหรืออย่ากังวลมากเกินไปค่ะ ทุกอย่างมีทางออก หาสาเหตุของความเครียดความกังวลของเราให้ได้ แล้วก็แก้ไขให้ตรงจุดเพียงเท่านี้ชีวิตนะคะของคุณนั้นก็จะดีขึ้น เป็นกำลังใจให้กับทุกคน ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ อาจารย์เจนขอนำเสนอกระเป๋าสตางค์ดูดซับรับโชค ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระเป๋าสตางค์ที่อาจารย์เจนสั่งทำพิเศษ ด้วยลวดลายที่เป็นรูปเหลี่ยมประกายเพชร ที่จะเปล่งประกายค่ะ ดูดซับรับโชคให้กับคุณ สีของกระเป๋าสตางค์นั้นนะคะ อาจารย์เจนจะจัดให้ตามวันเดือนปีเกิดของเจ้าของที่ใช้ค่ะ เพื่อให้สีเหล่านั้นดึงดูดพลังทางการเงิน ดูดซับ ดูดโชค ขจัดปัญหาหนี้สินให้กับคุณได้อย่างแท้จริงค่ะ กระเป๋าสตางค์ของอาจารย์เจนจะมาพร้อมกับสหัสตธาตุ ยันทรงพลังที่รวมพลังธาตุทั้งเจ็ดแห่งจักรวาล เพื่อปรับสมดุลทางการเงิน พร้อมด้วยเงินขวัญถุงที่เหมาะสมกับคุณ ขนาดของกระเป๋าสตางค์เป็นขนาด สิบสาม เซนติเมตร คูณ เก้า เซนติเมตร ซึ่งกระเป๋าสตางค์ดูดซับรับโชคนั้น ราคาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอค่ะ